สวัสดีจ้า วันนี้ยายยายพารวย จะมาให้แนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ 24 มีนา 68 งวดที่แล้วเข้า2ตัวบน 89 มีใครได้โชคกับเลขที่ยายให้บ้าง ยายให้เข้ามา2งวด ตามต่องวดที่3วันนี้ยายให้เลขเด่น4กับ5 2ตัวยายให้ 4004 4554 4884 5225 5775 5995 2ตัวยายเน้นให้ 4004 4554 5775 5995 อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรตารางกำลังวัน ยายให้เด่น4กับ5 2ตัวยายให้ 5445 0440 6336 5775 2332 5005 2ตัวยายเน้นให้ 5445 0440 5775 3ตัวยายให้ 543 042 863 579 923 508 3 ตัวยายเน้นให้ 543 042 579 ยายขอให้ทุกคนโชคดี ถูกหวยลาวพัฒนา ใครชอบแนวทางของยาย กดติดตามยายไว้ ช่องยายยายพารวย ยายมาให้แนวทางทุกงวด แล้วพบกันใหม่ สวัสดีจ้า